สวัสดีคุณผู้ชม The Reporter และสวัสดีท่านอธิบดีกรมชลประทานนะคะท่านประพิศจันมานะคะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุยกันเรื่องโครงการขนาดใหญ่ของกรมชลประทานนะจริงๆในพื้นที่ภาคเหนือนี่ก็เจอปัญหาเรื่องของภัยแล้งหรือเรื่องของฝนเนี่ยอยู่มากในหลายพื้นที่นะคะทราบว่าอย่างโครงการผันน้ำของแม่กวงนี่ตกลงว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วคะ
คือผมเริ่มจากปัญหาก่อนนะครับคือหลังจากเราสร้างอ่างเก็บน้ำแม่กวงเนี่ย จะเห็นว่ามีความจุประมาณสัก250ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ แต่อ่างแม่กวงไม่เคยเต็มมันมีเต็มอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อประมาณสักปี54นะครับ แต่เนื่องจากว่าอ่างเก็บน้ำแม่กวงเนี่ยเรามีพื้นที่การเกษตรเรามีพื้นที่ที่รับประโยชน์เนี่ยในหลายๆภาคส่วนนะครับเพราะฉะนั้น จะเห็นว่า ในการแก้ไขปัญหาเนี่ย เรามองไปที่แม่น้ำแม่แตงนะครับแม่น้ำแม่แตงที่ไหลลงสู่แม่น้ำปิง ปริมาณน้ำแม่แตงเนี่ยที่มีค่อนข้างมาก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นปริมาณที่มากตรงนี้ส่งผลกระทบกับน้ำท่วมเชียงใหม่ด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นในการแก้ไขปัญหาเนี่ยเราจะเอาน้ำมาทำยังไงที่จะเอาน้ำที่ส่วนเกินตรงนี้ จากแม่แตงเนี่ยมาเติมแม่ฮัดจากเขื่อนแม่งัดเนี่ยมาที่แม่กวงนะครับนี่เป็นการเชื่อมเหมือนกับเป็นระบบอ่างพวง นะครับจะเห็นว่าโครงการนี้เนี่ย เราก็มีการดำเนินการมาหลายปีแล้วนะครับแต่เนื่องจากว่า ค่อนข้างยาวเราก็ได้แบ่งส่วนออกมาเป็น4ตอนเหมือนกันนะครับวันนี้เนี่ยบางตอนเนี่ยเสร็จแล้วนะครับส่งมอบงานไปแล้ว 100% แต่บางช่วงบางตอนเนี่ยยังติดอยู่กับในเรื่องของการใช้พื้นที่ของรัฐอยู่นะครับในการเพิกถอนพื้นที่อยู่ นะครับแต่ไงก็ตามเนี่ยจะเร่งรัดให้แล้วเสร็จโดยเร็ว จะเห็นว่าโครงการนี้นะครับหลังจากที่เสร็จแล้วเนี่ยเราจะสามารถเติมน้ำเอาน้ำจากแม่แตงเนี่ยมาเติมแม่งัดจากแม่งัดมาสู่แม่กวงเนี่ยได้ปีละประมาณ160 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับเพราะฉะนั้นเห็นว่าในการขับเคลื่อนของกรมชลประทานเนี่ย หนึ่ง ถ้าเราทำเสร็จเร็วเนี่ยปริมาณน้ำส่วนเกินที่ส่งผลกระทบกับเชียงใหม่เนี่ย จะใช้เอามายังประโยชน์ให้กับพื้นที่ท้ายเขื่อนแม่กวง
อืม อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเชียงใหม่เองจังหวัดลำพูน
อืม
นะครับในศูนย์ในนิคมอุตสาหกรรมภาคเหนืออย่างนี้เป็นต้นนะครับในเรื่องของขยายพื้นที่การเกษตรจาก
ค่ะ อืม
เป็นอีกหลายหมื่นไร่
อืม
นะครับในขณะเดียวกันก็มีน้ำอุปโภคบริโภคให้กับพี่น้องอยู่บริเวณท้ายเขื่อนแม่กวงได้ เพราะฉะนั้นโครงการนี้นะครับในการขับเคลื่อนของกรมเนี่ยจะเห็นว่าปัจจุบันเราเสร็จไปแล้ว1สัญญานะครับอีก3สัญญาเนี่ยอีก1สัญญาเนี่ยกำลังจะเสร็จเพราะฉะนั้นยังเหลืออีก2สัญญาเนี่ยที่จะต้องลอดข้ามแม่น้ำปิงนะครับที่ลอดข้ามแม่น้ำปิงอันนี้เราอยู่ในกระบวนการที่ต้อง
อืม
ดูในเพื่อความรอบคอบในด้านวิศวกรรมนะครับ
อืม
อันต่อมาในเรื่องของการใช้พื้นที่รัฐที่อยู่ในระหว่างเพิกถอนพื้นที่อุทยานบางส่วนนะครับบางส่วนที่ติดอยู่เนี่ยนั้นในอนาคตอันใกล้ที่เรามีการเร่งรัดติดตามนะครับเพื่อจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้แล้วเสร็จโดยเร็ว
อืม อืม
และจะส่งมอบพื้นที่กับผู้รับจ้างดำเนินการให้แล้วเสร็จครับเพื่อ อย่างประโยชน์ให้กับ
อืม
พื้นที่ท้ายอ่าง แม่กวงนะครับ
อืมค่ะ
ก็ต้องอีกไม่นานครับโครงการนี้จะแล้วเสร็จครับ
อืมค่ะเพราะตรงลุ่มน้ำที่ตรงแม่กวงหรือว่าต่อเนื่องมาที่อย่างแม่แตงและเชียงใหม่นี้ก็มีความสำคัญมากเหมือนกันนะคะทั้งเรื่องของการป้องกันน้ำท่วมในเมืองเชียงใหม่แต่ว่าเรื่องของพื้นที่การเกษตรหรือว่าการจัดการตรงนี้มันก็จะเห็นผลว่ามันจะเกิดประโยชน์กับประชาชนในพื้นที่ยังไงบ้างคะ
ครับ คือผมเรียนอย่างนี้ครับหลังจากที่เราผันน้ำเนี่ยผันน้ำจากแม่แตงนะครับจากแม่แตงมาเติมเขื่อนแม่งัด
อืม
จากแม่งัดแม่กวงเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็มีระบบท่อที่เราผันน้ำจากแม่แตงไปแล้วนะครับแล้วส่งกลับใช้ระบบท่อส่งกลับมาให้พื้นที่ของแม่แตงคือเพิ่มพื้นที่ด้วย
อืม
นะครับแทนที่ว่าเราจะใช้จากฝายที่ทดน้ำอยู่เนี่ยอาจจะไม่เพียงพอแต่ในเมื่อเราเอาน้ำไปเติมให้กับเขื่อนแม่งัดเนี่ยแม่งัดเนี่ยถือเป็นอ่างนะครับไม่ได้เป็นฝายแม่แตงเป็นอ่างเราก็ส่งน้ำด้วยระบบท่อมาเพิ่มพื้นที่ให้กับแม่แตงด้วย
อืม อืม
นะครับก็คือเป็นการเสริมเอาน้ำเดิมแต่เปลี่ยนที่อยู่ ไปเก็บไว้ไปสต็อกไว้นะครับแล้วก็เอาโปรยลงมาเพิ่มพื้นที่กับแม่แตงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม ค่ะแต่อย่างนี้มันมี
แต่สิ่งที่ได้อีกอันหนึ่งก็คือว่า น้ำปริมาณน้ำส่วนเกินจากแม่แตงเนี่ยช่วงหน้าฝนเนี่ยอันนี้เราใช้ผันน้ำช่วงหน้าฝนนะครับ
อืม
พอน้ำส่วนเกินจากแม่แตงเนี่ยเราก็ผัน ไปสู่แม่งัด จากแม่งัดลงแม่กวงเพราะว่าน้ำส่วนเกินที่อาจจะส่งผลกระทบเชียงใหม่
อืม
นะครับจากเมืองเชียงใหม่เนี่ยที่น้ำเกิดน้ำท่วมเพราะฉะนั้นน้ำส่วนนี้ถูกตัดแล้วถูกตัดไปเติมกับแม่งัดแล้วก็ไปแม่กวง
อืม อืม
นะครับนี่คือการเขาเรียกว่าการทอนน้ำนะครับการทอนน้ำเพื่อเก็บเป็นช่วงๆครับ
ค่ะ ค่ะมันจะมีประชาชนในส่วนที่ได้รับผลกระทบบ้างไหมคะ
ก็มีครับมีแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราในส่วนพื้นที่ของพี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างอ่างก่อสร้างอุโมงค์ผันน้ำเนี่ยเราก็มีการเจรจานะครับมีการพูดคุยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ก็ สามารถเข้าพื้นที่ได้นะครับมีความเข้าอกเข้าใจ
อืม
แล้วก็ได้จ่ายเงินค่าชดเชยเยียวยาไปแล้วนะครับ
อืมค่ะ
ยังคงเหลือพื้นที่อย่างที่ผมเรียนว่าพื้นที่ของการใช้พื้นที่ของหน่วยงานภาครัฐก็คือของกรมอุทยานที่อยู่ระหว่างเพิกถอนครับ
อย่างประชาชนกลุ่มที่อาจจะได้รับผลกระทบเรื่องการเยียวยาการชดเชยอะคะ
คือ ตรงนี้เราให้ความเป็นธรรมอยู่แล้วครับ คือเป็นปกตินะครับเนื่องจากว่าบางโครงการบางในหลายๆพื้นที่ ก็อย่างยกตัวอย่างว่าที่หลายๆโครงการที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่มีโครงการไหนนะครับที่เห็นด้วย 100% เห็นต่าง 100% เพราะฉะนั้นทุกโครงการที่ใช้พื้นที่มากๆเนี่ยก็ต้องมี คนที่ถูกผลกระทบเนี่ยก็หลายรายนะครับความคิดความอ่านก็อาจจะแตกต่างกันไปอาจจะไม่เข้าใจนะครับหรือว่าอาจจะเข้าใจไม่ครบถ้วนนะครับแต่หน้าที่หลักของคนกรมชลประทานต้องชี้แจงทำความเข้าใจนะครับผลได้ผลเสียผลกระทบแล้วจะมาแก้ปัญหาร่วมกันยังไงครับ
ค่ะขอข้ามไปที่แม่น้ำยมนะคะก็เป็นแม่น้ำที่เกิด ปัญหามาโดยตลอดแหละหลายคนบอกว่าแม่น้ำยมไม่ได้มีเขื่อนนะไม่เกิดน้ำท่วมน้ำแล้งอะไรมันได้ง่ายแต่จริงๆไม่สามารถที่จะทำเรื่องของโครงการขนาดใหญ่แบบอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ได้แต่ว่าเห็นว่ามีการทำเรื่องของโครงการเรื่องของ ฝายหัวงานแม่ยมอะไรเงี้ยค่ะโครงการนี้เป็นยังไงคะ
คือในแม่น้ำสายหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นปิงแล้วก็มีเขื่อนภูมิพลนะครับแม่น้ำวังแล้วก็มีกีลมขิวกอหมา แต่แม่น้ำน่านก็มีเขื่อนสิริกิติ์นะครับยกเว้นแม่น้ำยมที่ยังไม่มีอ่างเก็บน้ำหรือเขื่อนเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่ตัดยอดน้ำข้างบนเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ใน ทุกครั้งนะครับทุกปีหลังช่วงฤดูฝนเนี่ยฝนตกลงมาก็น้ำท่วมนะครับหลังจากที่ฝนตกเสร็จ น้ำไหลไปหมดก็น้ำเกิดความแห้งแล้งนะครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตอย่างนี้ว่าผมแยกออกเป็นสองส่วนก็คือยมบน กับยมล่าง ยมบน กับกลางและล่างดีกว่านะครับงั้นยมบนเนี่ยวันนี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ แต่วันนี้หลังจากวันนี้อีก5ปีข้างหน้านะครับเราจะมีอ่างที่เสร็จเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในลุ่มน้ำยมตอนบนนะครับอ่างน้ำปี้อ่างแม่แคมที่จังหวัดแพร่นะครับอ่างแม่คำมีที่จังหวัดแพร่ อ่างแม่สวยสุโขทัย อ่างห้วยไร่สุโขทัยหลังจากนับจากนี้ไปผมกล่าวว่าประมาณสัก5ปีข้างหน้านะครับเราจะมีการตัดยอดน้ำได้ประมาณสัก500ล้านลูกบาศก์เมตร นะครับ500ล้านลูกบาศก์เมตรจากที่เรา มีแล้วแต่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้กรมชลประทานนอกจากเราที่จะทำอ่างเก็บน้ำขนาดกลางขนาดเล็กแล้วเนี่ย ยังมีอีกหลากหลายโครงการครับใน ยมตอนบนที่อยู่ในระหว่างการศึกษาไม่ว่าจะเป็นศึกษาความเหมาะสมศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นอ้วยเป้าอ่างเก็บน้ำอ้วยเป้าอ่างเก็บน้ำแม่สะกึนและอีกหลายโครงการครับที่เรากำลังศึกษาอยู่ เพราะฉะนั้น ประมาณ5ปีข้างหน้าที่เราดำเนินการอยู่เลยนะ เราจะมียอดน้ำที่เราสามารถเก็บได้ตัดยอดน้ำได้ประมาณสัก500ล้านลูกบาศก์เมตรทีนี้มาดูข้างล่างลงมานะครับฝายแม่ยมที่เราสร้างมาตั้งแต่เสร็จก่อนปี 2500 ประมาณนี้ครับ ก็ได้ใช้งานมานานนะครับก็มีการ ชำรุดทรุดโทรมวันนี้เรามีการปรับปรุงนะครับปรับปรุงฝายแม่ยม โดยการ ทำให้เหมือนเดิมทำให้เหมือนเดิมจากที่รั่ว ที่ฐานรากนะครับเราก็มีการปรับปรุงฐานรากจากที่ฝายยางเคยทำแล้วมันแฟบไปมันพังไปวันนี้เราก็ปรับปรุงมาใหม่ นะครับแล้วก็ทำอาคารท่อระบายทรายเพื่อถึงเวลาทรายช่วงหน้าฝนเนี่ยให้ทรายระบายออกไป แล้วก็ไม่ตื้นเขินที่หน้าฝายนะครับผลงานวันนี้อยู่ประมาณสัก 80% แต่ในขณะเดียวกันช่วงยมกลางและยมล่าง นะครับวันนี้เนี่ยเรา กรมชลประทานนะครับอยู่ที่อยู่ระหว่างดำเนินการอยู่ประมาณสัก 4-5 โครงการที่ก่อสร้างเป็นประตูระบายน้ำ นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อช่วงหน้าฝนก็ระบายไป แต่ช่วงก่อนหมดฝนเนี่ยก็มี ทำเป็นช่วงๆนึกภาพถึงว่าการเก็บน้ำเป็นขั้นบันได
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นประตูระบายน้ำวังจิก โพประทับช้างอะไรพวกนี้นะครับอีกหลายๆโครงการอีก5โครงการที่อยู่ระหว่างดำเนินการเพราะฉะนั้นโครงการต่างๆเหล่านี้เมื่อเสร็จข้างบนตัดยอดน้ำได้ประมาณ500 มาฝายแม่ยมก็สามารถระบายทรายได้เต็มที่ในขณะเดียวกันก็สามารถยกฝายยางได้นะครับเข้าในระบบ
อืม
แล้วตรงกลางแล้วก็ล่าง นะครับมีอาคารต่างๆที่ ทำเป็นขั้นบันไดเป็นช่วงๆเนี่ย ยังไงก็ตามครับผมมั่นใจนะหลังจากนี้ไป5ปีเนี่ยหนึ่งข้างบนตัดยอดน้ำได้อันที่2ตรงกลางหน่วงน้ำได้
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเราก็มีการศึกษาว่า ตรงไหนบ้างที่สามารถพัฒนาเป็นแก้มลิงสองฝั่งแม่น้ำได้อันนี้ก็เป็นแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่9นะครับก็คือแก้มลิงสองฝั่งแม่น้ำเนี่ยอย่างเช่นแม่น้ำชีที่เราดำเนินการอยู่เพราะฉะนั้นเอาโมเดลเนี่ยตามแนวพระราชดำรินะครับมาใช้กับแม่น้ำสายอื่นๆด้วย
อืมค่ะอย่างน้อยคือแม่น้ำยมมันก็จะได้เห็นภาพแล้วว่าอาจจะไม่สามารถที่จะทำโครงการขนาดใหญ่แบบเขื่อนอย่างที่เราทราบว่าเขื่อนแก่งเสือเต้นนี่ก็แบบว่าถูกคัดค้านมาตลอดแต่ว่าอันนี้ก็ส่วนหนึ่งที่มีการปรับแผนเพื่อที่จะมาทำโครงการในการที่จะ
ครับ ครับ
จัดบริหารจัดการน้ำในแม่น้ำยมให้ได้ประสิทธิภาพใช่ไหมคะ
คือทุกโครงการที่ผมพูดเนี่ยไม่ได้กั้นไม่ได้สร้างอ่างเก็บน้ำกั้นในแม่น้ำยม
อืม
แต่เราจะเก็บไว้ในแม่น้ำ ลำน้ำสายสาขาในลำสาขาที่ก่อนที่มันลงในแม่น้ำยม
อืม
อย่างที่พูดทั้งหมดไม่ว่าน้ำปี้นะครับน้ำปี้อ่างเก็บน้ำน้ำปี้อ่างเก็บน้ำไอ้แม่แคมแม่คำมี
อืม อืม
นะครับห้วยไร่หรือว่า อะไรอะ คลองทรายขาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรามีหลายโครงการที่อยู่ระหว่างดำเนินการเพราะฉะนั้นอีก5ปีนะ
ค่ะ อืม
เราสามารถเก็บน้ำไว้ประมาณสัก500กว่าล้านลูกบาศก์เมตรครับ
อืม ค่ะ
500กว่าล้านลูกบาศก์เมตร
ค่ะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะในการที่จะพยายามบริหารจัดการแม่น้ำยมนะคะให้ สามารถที่จะช่วยเหลือเกษตรกรหรือจัดการแก้ไขปัญหาเรื่องของภัยแล้งเรื่องของน้ำท่วมได้นะคะก็ขอบคุณท่านอธิบดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ ครับ